สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วงในลือแม่รับเงินแสนแล้ว วงในลือแม่ภนิดารับเงินแสน ปอโรเบิร์ตแล้วจริงหรือไม่ ยังคงติดตามประเด็นนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งจนมาถึงตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุ ที่นักแสดงสาวพลัดตกน้ำเจ้าพระยา เพราะไปฉี่ท้ายเรืออย่างที่เพื่อนๆทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือบอกหรือเปล่า อีกทั้งคดีนี้ยังมีประเด็นใหม่ๆ ให้ได้ติดตามกันทุกวัน ล่าสุดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด และบีมศรัณยูนักแสดงหนุ่มที่เป็นจิตอาสา ลงพื้นที่ช่วยค้นหาดาราสาวแตงโม ตั้งแต่วันเกิดเหตุ ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพีเคปิยวัฒน์หนิงปณิตาและชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยมีบางช่วงบางตอนพูดคุยกันเรื่องเงิน ข่าววงในบอกว่าคุณแม่มีการรับเงินแล้วอย่างต่ำๆ 100,000 บาท วันนั้นก่อนที่จะไปออกรายการโหนกระแส ทนายตั้ม อันนี้ก็เป็นไปได้แต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า แม่มีโอกาสจะได้ถึงเหรอ ใกล้เคียง 30 ล้านไหม ทนายตั้ม ผมว่าไม่ใกล้ครับ เพราะเขาว่าน่าจะไม่ให้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ครึ่งหนึ่งผมว่าก็ไม่ถึง ฟังจากที่เขาไปออกรายการ เขาคำนวณมาเองว่าน่าจะได้เท่านี้ ส่วนจะได้จริงหรือเปล่ามันก็คืออีกเรื่องหนึ่ง คุณแม่บอกมีคนแนะนำมาว่าให้คิดแบบนี้ ทนายตั้ม ตำรวจเป็นคนแนะนำ คุณแม่บอกว่าให้คำนวณเป็นรายปีปีละ1 ล้าน กี่ปีก็คำนวณไป จริงๆแล้วตำรวจเหมาะสมจะแนะนำแบบนี้ไหม ทนายตั้มเขามีสิทธิ์ที่จะแนะนำได้ เพราะถือว่าเป็นผู้เสียหาย แต่จริงๆคุณแม่ไม่ควรที่จะรีบอนาคตได้อยู่แล้วครับ เงินเยียวยา 30 ล้านที่แม่เรียก คิดว่าแม่ทำถูก แต่ต้องบอกคุณแม่เขาสมมุติตัวเลขนะ บีม อันนี้ต้องขออนุญาตออกความเห็นนะครับคุณแม่ ผมว่าทุกๆคดีอย่างนี้ มันก็ต้องมีเงินเยียวยา แต่ตรงนี้บีมว่ามันเร็วไปนิดนึง เพราะเรายังไม่รู้เลยว่ารูปคดีเป็นยังไง อาจจะเร็วไปนิดนึงทำให้สังคมเซนซิทีฟมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ